เรียนประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ 4 ที่เคารพ สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 46 ขอสรุปผลการดำเนินงานที่สำคัญ เพื่อกรุณาทราบ การดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 46 โดยมีคุณฉัตราภรณ์ รัตนฉายา เป็นประธานสมาคม และมีคณะสมาชิกแม่บ้านของหน่วยจำนวน 15 คน สำหรับการดำเนินงานตามนโยบายของสมาคมแม่บ้านทหารบก 6 โครงการหลักดังนี้ 1. โครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษ มณฑลทหารบกที่ 46 มีบุตรที่มีความต้องการพิเศษในความดูแลจำนวน 3 ราย โดยแบ่งเป็นผู้มีความพิการซ้ำซ้อนจำนวน 1 ราย และพิการทางสติปัญญาจำนวน 2 ราย โดยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 46 นำทีมสามประสานโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหาร เข้าเยี่ยมบำรุงขวัญ และทำการตรวจสุขภาพบุตรที่มีความต้องการพิเศษ พร้อมมอบเงินช่วยเหลือและสิ่งของจำเป็นให้กับบุตร 2. โครงการปันน้ำใจสู่คู่สมรสทุพพลภาพ มณฑลทหารบกที่ 46 มีคู่สมรสทุพพลภาพในความดูแลจำนวน 1 ราย ซึ่งเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 46 นำทีมสามประสานจากโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธเข้าเยี่ยมบำรุงขวัญ และทำการตรวจสุขภาพ พร้อมมอบเงินช่วยเหลือเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ และสำหรับการช่วยเหลือตามโครงการมาตรา 35 วงเล็บ 7 ในปี 2564 ได้เสนอโครงการจำนวน 2 โครงการคือ โครงการเลี้ยงปลาหมอชุมพรในกระชังบ่อดิน รับผิดชอบโครงการโดยนางไอชัด อัธชนพัฒน์ มารดาของเด็กหญิงณทิตาสุวรรณคีรี บุตรของจ่าสิบเอกเดชเดโชสุวรรณคีรี กำลังพลมทบ 46 และโครงการตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ รับผิดชอบโดยนายอับดุลตอเละมะสามัน สามีของสิบตรีหญิงอานิตามะสามัน กำลังพลสังกัดโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหาร 3. โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพเสริม สำหรับผลิตภัณฑ์ของสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 46 คือการนำเศษผ้าลายพรางที่เหลือจากการตัดเย็บเครื่องแบบทหาร มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ อาทิ กล่องกระดาษทิชชู่ กระเป๋าผ้า ปกสมุดบันทึก การออกแบบผลิตภัณฑ์ของใช้จากผ้าปาเต๊ะ ซึ่งถือเป็นของดีเมืองปัตตานี และการจัดทำดอกไม้ประดิษฐ์ ทางสมาคมได้พัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์จนได้รับใบรับรองแสดงเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน จากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานี โดยวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ณสมาคมแม่บ้านของหน่วย และจัดส่งจำหน่ายณร้านค้าสมาคมแม่บ้านทหารบก และสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 4 สำหรับโครงการพัฒนาอาชีพเสริมได้แก่ โครงการร้านกาแฟแม่บ้าน จัดจำหน่ายให้กับกำลังพลและบุคคลภายนอกที่เข้าพักเรือนรับรองทั่วไป โครงการร้านแบ่งปัน จัดจำหน่ายให้กับครอบครัวกำลังพลที่อยู่ภายในหน่วย และในการนี้ได้ดำเนินการย้ายร้านแบ่งปันมาไว้ณเรือนรับรอง เพื่อให้บุคคลภายนอกที่เดินทางมาพักเรือนรับรอง สามารถเลือกซื้อได้สะดวกมากขึ้น สำหรับในปี 2564 ทางสมาคมได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ และบริเวณที่ว่างของเรือนรับรอง ให้เป็นร้านเสริมสวยแม่บ้าน ห้องทำขนม และโครงการแปลงผักสลัด เพื่อเป็นการเสริมสร้างอาชีพและรายได้ ลดรายจ่ายให้กับสมาชิกแม่บ้านของหน่วย 4. โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม โดยหน่วยได้ดำเนินการดังนี้ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงเป็ดไข่ ปลูกปาล์มน้ำมัน ศูนย์การเรียนรู้เพาะต้นกล้าหญ้าแฝก รับผิดชอบโดยกองร้อยมณฑลทหารบกที่ 46 โครงการเศรษฐกิจพอเพียงปลูกพืชผักสวนครัว บริเวณพื้นที่ว่างของหน่วย รับผิดชอบโดยหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 46 โครงการบริหารจัดการขยะ รับผิดชอบโดยโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหาร 5. โครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหาร ดำเนินการบริหารจัดการร่วมกับเทศบาลตำบลบ่อทอง โดยมีเด็กที่อยู่ในความดูแลจำนวน 48 คน และมีบุคลากรที่ดูแลจำนวน 4 คน ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 46 พร้อมด้วยสมาชิกแม่บ้าน เดินทางตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยมอบขนมและนมให้กับเด็กนักเรียน และมอบกระเช้าให้กับครูพี่เลี้ยง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงาน รวมทั้งรับทราบปัญหาข้อขัดข้อง และเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อเป็นประโยชน์แก่ครูและนักเรียน 6. โครงการศูนย์การเรียนรู้ ประธานสมาคมมีแนวทางการดำเนินงานต่อยอดจากโครงการแปลงผักสลัด ให้จัดทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้กำลังพลและครอบครัวภายในค่าย ที่มีความสนใจเข้ามาศึกษาและสามารถนำไปต่อยอด เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว การปฏิบัติที่สำคัญของสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 46 กิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เข้าร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่จัดขึ้นภายในหน่วย และร่วมกับส่วนราชการจังหวัดปัตตานี เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ร่วมเฝ้ารับส่งเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานทำความสะอาดวัด มัสยิด ปลูกป่า ร่วมกับประชาชนและส่วนราชการจังหวัดปัตตานี การปฏิบัติที่สำคัญอื่น ๆ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 46 พร้อมด้วยสมาชิกแม่บ้าน ได้เยี่ยมบำรุงขวัญและมอบเงินช่วยเหลือกำลังพล ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งเป็นผู้แทนมอบเงินช่วยเหลือในนามสมาคมแม่บ้านทหารบก และมอบกระเช้าเยี่ยมป่วย ในนามสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ 4 เพื่อแสดงออกถึงความห่วงใย รวมทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับครอบครัว และกำลังพลต่อไป สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 46 ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ค่ะ